โอเค วันนี้เรามาลองสาธิตนะคะสำหรับบางคนที่บอกว่าตัว SabyeD เนี่ยมันดูดซึมมันดูดซับไขมันออกไปด้วยหรือเปล่านะคะ ในการทดลองตรงนี้เราก็จะลองเทน้ำมันนะคะ ลงในแก้ว ก็จะเหมือนกับลำไส้หรือว่ากระเพาะของเรานั่นเองนะคะ ที่ เวลาเราทานไปเนี่ยก็เลี่ยงไม่ได้ที่มันจะต้องมีเรื่องของไขมันเข้ามาอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า ถ้าเราทานตัว SabyeD Fiber เข้าไปเนี่ยนะคะ มันจะมีส่วนช่วย ในการดักจับไขมันตรงนี้ได้ไหมยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ ด้วยการทดลองก็คือเท SabyeD Fiber ลงไปในแก้วเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่าถ้าเราสังเกตนะคะ มันก็จะจับตัวไขมันนะคะ ดูดลงมาเลย แล้วก็จะ กองไปอยู่ข้างล่าง ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่เราจะขับถ่ายออกมานั่นเองนะคะ แล้วบางคนบอกว่า เอ้ย มันดูดหมดหรือไม่หมด ยังไงมันจะหมดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะลองมา คนให้ดูกันเลยนะคะ แล้ววางเทียบกันนะคะ ทางซ้ายเนี่ยเป็นแก้วที่ชง SabyeD Fiber ธรรมดากับน้ำเปล่าไม่ได้มีน้ำมันอะไรนะคะ ส่วนด้านขวาเนี่ยเป็นแก้วเมื่อสักครู่นี้ที่เราคนนะคะ สังเกตเนี่ยตัวไฟเบอร์นะคะ จะดักจับกับไขมันนะคะ แล้วก็ลอยอยู่ด้านบนเลยนะคะ แล้วตัวไฟเบอร์นี้จะเป็น ลักษณะเหมือนแบบเป็นวุ้นๆนะคะ ก็เป็นสิ่งที่เดี๋ยวเราจะขับถ่ายออกมานั่นเองนะคะ